นะครับช่วง Singha Garden ของเรานะครับเราก็จะเสาะหาสถานที่การสังสรรค์นะครับในแบบฉบับของสิงห์นะครับมาฝากกันทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะเสาะหาร้านที่เก๋ๆร้านน่านั่งที่มีอาหารอร่อยๆด้วยนะครับและวันนี้แน่นอนครับเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆนะครับร้านนี้บรรยากาศดีแน่นอนไปชมบรรยากาศร้านนี้ก่อนเลยครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการเช่นเคยครับ กับร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ในสไตล์แบบสิงห์ สำหรับวันนี้ Singha Garden นั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปแถวๆเลียบคลองประปาประชาชื่นกับร้านที่มีชื่อว่า Three Mango หากคุณผู้ชมได้ผ่านมาแถวนี้แล้ว ก็จะสะดุดตากับบรรยากาศสวยๆ ที่มีแสงไฟสีแดง ส้ม เหลืองสลับตัดกับบรรยากาศภายนอก ที่ถูกล้อมรอบด้วยสีเขียวของต้นไม้นานาชนิด ร้าน Three Mango นั้นแบ่งเป็นสองโซนด้วยกัน นั่นคือโซนบรรยากาศสบายๆ กับอาหารอร่อยๆ และโซนบรรยากาศสุดชิลโรแมนติกกับคาเฟ่เบเกอรี่ครับ ซึ่งโดยรวมของร้านนั้นมีลักษณะโปร่ง หลังคาสูง ล้อมด้วยกระจกรอบด้าน ภายนอกบรรยากาศอันแสนสบายตา ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ในแบบวินเทจ ซึ่งนำมาปรับเข้ากันในสไตล์โมเดิร์นได้อย่างลงตัว มองแล้วรู้สึกอบอุ่นคล้ายอยู่ในบ้านและมีความเป็นกันเอง นอกจากนั้นภายในร้านยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ พร้อมกับน้ำพุสวยๆ ในบรรยากาศสบายๆ ผ่อนคลายอีกด้วยครับ
ที่ร้าน Three Mango ตกแต่งสไตล์ไหนเนี่ยถ้าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็น contemporary มากกว่า แล้วก็จัดแบบสบายๆ มีทั้ง outdoor indoor แล้วก็ห้องแอร์เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผมสะสมอยู่แล้วนะครับ เป็นคนชอบของเก่าชอบของแปลกๆ ดีไซน์แปลกๆ อะไรเงี้ยครับ สะสมมาเยอะพอสมควรแล้วเราเอามาแต่งร้านบ้าง ที่ร้านมีดนตรีเล่นทุกวันครับ เป็นดนตรีสดนะครับ หัวค่ำก็จะเป็นอะคูสติก แล้วก็พอดึกหน่อยเนี่ยจะเป็น band นะครับ ก็มีตั้งแต่วันธรรมดาอาทิตย์ถึงพฤหัสจะเป็นสองวงนะครับ แต่ถ้าเป็นศุกร์ พฤหัสศุกร์เสาร์จะเป็นสามวงครับ
โอ้ชมบรรยากาศไปแล้วครับเป็นยังไงครับแหมอย่างที่บอกเลยนะครับบรรยากาศดีเห็นไหมฮะไปดูเมนูเด็ดร้านนี้กันบ้างครับ
ครับสำหรับอาหารที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ เอาเป็นว่าจริงๆมันขึ้นชื่อเยอะกว่านี้เยอะนะครับ แต่ที่สุดยอดนิยมในช่วงนี้ก็คือผมจะแนะนำเป็นอกเป็ด อบยอดผักนะครับ ก็จะเป็น อกเป็ดเนื้ออกเป็ดนะครับ แล้วก็มาทำน้ำแดงราดแล้วก็มียอดของผักคะน้านะครับ รสชาติอันนี้จะเป็นประมาณคล้ายๆอาหารจีน แล้วก็ ส่วนของอกเป็ดเนี่ยจะนุ่มๆอร่อย อันนี้ลูกค้านิยมทานนะครับ จานที่สองจะเป็น pork chop กระทะร้อน จริงๆแล้วเนี่ยพอบอก pork chop เราอาจจะนึกว่าเป็นสเต็กคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำสเต็กของที่ร้าน Three Mango เนี่ย มันจะคล้ายๆน้ำสเต็กอีสานก็คือประมาณรสชาติออกไปทางแจ่วนะครับ แล้วก็มีพวกยอดผักต่างๆ กินแกล้มไม่ให้เลี่ยน อันนี้ขายดีมากครับ เคยทำสถิติไว้หนึ่งวันเนี่ยร้อยกว่าจานนะครับ ลูกค้านิยมทานมาก ส่วนถัดมาจะเป็นอันนี้เนี่ยจะเป็นกุ้งแม่น้ำผัดซอสมะขามนะครับ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เราปรุงน้ำซอสมะขามเป็นสูตรของทางร้านนะครับ มาราดเอากุ้งไปทอดเสร็จแล้วทำน้ำซอสมาราด ตัวนี้ก็เป็น top hit พอสมควรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ลูกค้าที่ดูแลสุขภาพหน่อยก็จะเน้นทานสลัด สลัดของเรามีหลายแบบ แต่วันนี้เลือกออกมาให้จะเป็นสลัดสลัดผลไม้กุ้งทอดนะครับ ก็จะเอาฝรั่งนะครับมะม่วงชมพู่แล้วก็ผลไม้อีก สองสาม ชนิด ผสมกันแล้วก็มีน้ำสลัดมาให้เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับ แล้วก็มีกุ้งทอดกรอบๆทานเล่น อันนี้ก็เป็นเมนูที่นิยมมากๆครับ ครับยังไงก็ถ้าสำหรับท่านที่ชอบธรรมชาติและบรรยากาศสบายๆนะครับ ทางร้าน Three Mango อยากให้ท่านมาลองนั่งทานอาหารแบบสบายชิลๆที่ร้านสาขาประชาชื่นนะครับ จริงๆมีอีกสองสาขาที่กาญจนาภิเษกและบางนานะครับ การเดินทางของที่ร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนคลองประปาตัดกับแจ้งวัฒนะนะครับ ระหว่างแมคโครแจ้งวัฒนะกับโลตัสแจ้งวัฒนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดของเราจะมีในส่วนของร้านกาแฟและเบเกอรี่ไอศครีมที่อยู่ด้านหน้านะครับจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ส่วนในด้านของด้านหลังของร้านกาแฟมาก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นสบายๆนี้จะเปิด สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่งครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งศูนย์ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ